สวัสดีครับผมพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง และนี่คือการกำหมัดแล้วซัดหน้า <laughs> โอ้โหโอ้โหสู้กันแบบโหดร้ายทารุณและก็ดิบเถื่อนมาก โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ก็ซัดผมหนักเกินไปก็เรียบร้อยน็อกดาวน์กำหมัดแล้วซัดหน้ามัน ใครจะสู้ก็สู้แต่ผมไม่สู้คนนึงละ พี่ก็จะมาโหดอะไรขนาดนี้ ulti กด Q บล็อกกด F โอเค dash กดกด space bar ability กด R สวัสดีครับ รบกวนสู้กับผมหน่อยครับ โอเคครับผมมีคนรับคำท้าเราแล้วกราบไว้ก่อนเลยอะมาถึงอะโอ้โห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 พี่เขาจะต่อยอะไรรัวขนาดนั้นครับ ถอยก่อนมาแบบนี้ ชูบโอ้โหเดี๋ยวไม่หลบแล้ว เราไม่หลบแล้วก็ได้ อืมพี่เขาง้างมาจากบ้านครับ เราเริ่มเสียเปรียบแล้วนะครับ กลายเป็นว่าเราตายกำหมัดแล้วซัดหน้ามัน โอเคครับ เรายังไม่ยอมแพ้ครับ เอาคืนไปบ้าง ต้องโดนคืนไปบ้าง เรียบร้อยร่วง ของเรานี้สามารถที่จะกด Q ได้นะครับ กด Q แล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอ้เป็นอันตีครับ อือหือเอาเราก็โดนบ้างครับ หนักพอกัน มาเลยมาเลย ชึบ ชึบ ถอยหลังกันมาแบบนี้ ฉากหลบหลบหน้าหลบหลัง โอเคโดนละ โดนแล้วทีนี้เราก็ใส่ยับเลยครับ กันไว้ถอยกันมาก่อนฉากหลบ โอเคโอเค เราต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะนี่นี่อาจจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของเราแล้ว โอ้โหชี้เป็นชี้ตายโดนครับผมเราเนี่ยโดน ไม่รอดเรียบร้อย ไหวไหมพี่ ยังลุกได้ครับ ยังจะลุกขึ้นมาอีกครับรัวรัวไปบ้างนายโดนบ้างเพื่อน ยัดหน้าเข้าไป เขานอนหมอบกระแตตุ๋ยไปเลย ลุกขึ้นมาไหมอย่าลุกเลย ยังจะลุกมาอีกยังจะลุกขึ้นมาอีกครับ ใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อนใครเขาก็ไม่เปิดเราก็ไม่เปิดนะครับต่างฝ่ายต่างระวังตัวกันสุดๆยัดหน้าเข้าไปเอาเราพลาดละแดชเข้าไปแล้วก็ซัดหน้ามันไม่โดนไม่โดนอะไรเลยเขาโอ้โหมันซัดเราคืน โอเค มันต้องกำหมัดแล้วซัดหน้ากันแล้วครับ นาทีนี้จังหวะนี้โอเคแลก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 เรียบร้อยติดติดใช่ไหมนั่นแหละครับ ทีนี้เราระวังนะเขาก็มีอันตีเหมือนกันถ้าใครล้มอีกสักครั้งหนึ่งพี่อาว่าน่าจะแพ้เลยอะคราวนี้เรานี่ต่อยไม่โดนเท่าไหร่นะ โดนก็สวนมาตลอดเรียบร้อยเราโดนอันตีใช่ไหมหายครับเรียกได้ว่าหลับ ไม่ต้องลุกครับแบบนี้จบเกมเราได้เงินมาเจ็ดร้อยหนึ่งได้สุ่มเปิดอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อได้เงินมาอีกสี่ร้อยเป็นเงินโบนัสนะครับเขาเรียกว่าคู่ดูเดือด ขอบคุณมากทีนี้เราเอาเงินไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถเปิดกล่องได้ใช่ไหม Open Crate สามพัน เรามีแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเคก็งั้นเรายังไม่มีอะไรณจุดจุดนี้เราต้องต่อยมวยเพื่อหาเงินอีกนั่นเอง เราก็อยากจะสู้อีกครับ มีใครอยากจะต่อยกับเราไหมครับ โอ้ดูครับ อันนี้คู่ดูเดือดครับ ระหว่างลูฟี่หมวกฟางปะทะใครก็ไม่รู้ เป็นการซัดหน้ากันที่ดูเดือดมากนะครับ มันเน่มันเน่ใครอยากสู้กันมาทางนี้กำหมัดแล้วซัดหน้ามัน พุ่งเข้าไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมันเฮ้ยเดี๋ยวมันมันพิ้วหนีได้ด้วยเหรอ มัวแต่ตั้งรับอ่ะ ไม่ได้อะไรหรอกนะพี่ ผมจะบอกไว้ก่อน ผมเนี่ยพิ้วมากโหพิ้วมากเรียบร้อย กันสักนิดนึงก็ยังดี เฮ้ยเขาเหนื่อยครับ ถ้าเหนื่อยต้องเจอสวนครับ ชาวไร่ชาวสวน เฮ้ยเราก็ไม่ธรรมดา อะไรพี่ โอ้โห โดนเคาน์เตอร์เดี๋ยวกันนะ ทำไมเขาพิ้วจังเลยครับ หมดแรงแล้วใช่ไหม หมดแรงก็เอาโดนกลับไปบ้าง เราก็หมดเหมือนกันครับ ชืบ หมุนไปข้างหลัง เป็นไง งงเลยทีเดียว เขาเรียกได้ว่าหมัดอินเทอร์เน็ตช้า <laughs> หมัดเน็ต lag หมัดไม่ใช่อาวุธของเรา แต่มันคืออินเทอร์เน็ตต่างหากที่เป็นอาวุธของเรา ความช้าของอินเทอร์เน็ตเรานั้นเหนือกว่าที่นายจินตนาการใช่ไหม อืม อ๋อโอเค มันจะมีเวลาบล็อกเนี่ย มันก็จะมีบล็อกแตกนะครับ ก็คือเวลาเกจบล็อกมันหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะ อ๋อ มันมีการ evade แบบนี้ด้วยนะ สามารถที่จะหลบแบบนี้เมื่อกี้ได้นะครับ ขอให้มันหลบได้ถูกจังหวะเถอะ โอเค งั้นเราลอง evade ดูอีกทีนึง ไม่ได้ ถ้า evade ไม่ได้ก็ช่างมัน ไม่ evade ก็ได้ โอเค อย่าให้เขาได้ฟื้นโล่ใช่ไหมอ๋อ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ มันจะเป็นจังหวะที่เขาไม่สามารถที่จะกาดได้นั่นเอง ระบบเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แผนที่นี้ ก็คือมีบล็อกก็จริง แต่ว่าบล็อกมีวันแตกไม่ได้แบบว่าตลอดกาล ชึบ หลบไปข้างหลังแล้วก็ซัดหน้าครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ ulti แล้วนะ ชึบ โอ้โห หลบ พิ้วพิ้วโดนเคาน์เตอร์ เอ้ยเรา ulti ไม่โดน ถ้าเราได้ ulti แสดงว่าพี่เขาก็ได้ ulti เหมือนกันใช่ไหม กันไว้ก่อน เดี๋ยวเขาก็หมดแรง โอเคเขาหมดแรงละ หมดแรงก็เป็นโอกาสของเราบ้าง เขาก็กันครับ เขาก็กันเราก็ถอย คือจังหวะที่ถ้าเกิดเขาจะกำลังง้างหมัดหนักๆใส่เราอ่ะ เราก็สามารถที่จะเคาน์เตอร์เขาได้เนาะ ด้วยการใส่หมัดแยบหรืออะไรลงไป อ้าว พี่เขาออกไปนอกเวทีครับ อ้าว หมุนวนกลับมาข้างบนแล้วครับ เขาเรียกว่านักมวยเน็ต lag เน็ต lag นั่นเอง ความน่ากลัวของเกมนี้ก็คือใครเน็ต lag ๆนี่เล่นไม่ดีแน่นอน โอเคโล่งไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ ulti ใส่เขาได้นะครับ จังหวะดีๆ ขอจังหวะดีๆเถอะ นายล้มอีกครั้งหนึ่งนายแพ้นะเพื่อน โดนเข้าไปบ้างสิ ulti เมื่อกี้เขา ulti ใส่เราเราหลบได้ใช่ไหม คราวนี้เรา ulti ใส่เขาคืนบ้างครับ พร้อมกับปล่อยหมัดรัวเรียบร้อย โยก step หลบ หาจังหวะดีๆ โอ้โห จังหวะดีอะไรครับ โดนเข้าไปเต็มๆ หมัดหนักสองที เขาโดนอีกทีเดียวแล้วเขาน่าจะแพ้แล้วนะ เรากันไว้ก่อนก็ได้อะโชว์เรียบร้อย ล้มสามทีคือแพ้นะครับอ๋อได้เงินมาแปดร้อยห้าสิบแล้วก็ได้เปิดกล่องสุ่มด้วย ได้เป็นอะไรขอของดีๆหน่อย ขอบคุณมากสามร้อยถึงก็รวยเลย แต่ก็ถือว่าได้เงินมาก็เป็นกอบเป็นกำอยู่นะ ตอนนี้พี่อาร์มมีเงิน สามพัน แล้วมั้ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สองพันเก้าร้อยห้า อ่าอ่าอ่ามาครับ มาเจอกับพี่คนนี้บ้างครับ พี่คนนี้เขา step ดีนะ เขาโหดโอ้โหเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะเราหลบได้ไหมหลบได้โอเคแล้วก็สวนครับ เราเจอกับสุดยอดนักมวยซะแล้วณตอนนี้ หลบได้แล้วก็สวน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  ถึงก็หมดแรงเลยทีเดียวครับหมัดหนักกลับเข้าไปทีนึงพี่ต้องใจเย็นกับผมหน่อยเขาก็หลบหมัดเราได้เหมือนกันอือหือเรียบร้อยเราเจอตัวตึงเขาแล้วครับผมยังไม่แพ้ ผมยังล้มได้อีกสองครั้ง ชึบหลบได้เป็นไงล่ะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ถอยกลับแบบนี้ชึบหลบเป็นไงหลบครั้งที่สามแล้ว เรื่องการหลบเนี่ยผมขอบอกเลยว่าผมไม่ธรรมดา หลบอีกหนึ่งที หลบเป็นมาคุโนะอุจิอิปโป้โอ้โหอิปโป้อะไร มาพี่ถึงผมจะเชิงมวยผมจะสู้พี่ไม่ได้ แต่ใจนี่เขาบอกเลยว่าเต็มร้อยผมไม่หนีพี่อยู่แล้วโอ้โหไม่หนีก็โดนเข้าไปครับปลายคาง โอ้โหเรียบร้อยกำหมัดแล้วซัดหน้ามัน มันจะมีจังหวะที่เราหลบได้ เดี๋ยวนะฟืบนั่นแหละ จังหวะที่หมดแรงอือหือ อันตีเราก็ไปโดนหมัดเขาบล็อกอีก เคาน์เตอร์ได้ครับ ถอยหลังกลับมาแบบนี้ฉากหลบไม่โดนเรียบร้อย โดน ulti เข้าไป อือหือปิดด้วย ulti อย่างเท่โอ้โหเรียกได้ว่าน้ำกระจาย ไม่รอดเราเจอกับใครเนี่ยเขาเป็นใคร พี่เขาคือใครพี่เขามาจากไสมาถึงแพ้ก็ได้ของครับได้เป็นอะไรครับสามร้อยห้าสิบครับอันนี้ก็คือค่าจ้างไปโดนต่อยนั่นเองโอ้ยสนุกนะเนี่ยแผนที่นี้ใช้ได้ครับโอ้คนมาเพียบเลยสวัสดีครับเราแต่งตัวเอ่อเยสมีประยุทธ์ด้วยสวัสดีลุง <laughs> มายังไงเนี่ยครับผมและนี่ก็คือแผนที่อ่า boxing game มั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวพี่อาร์มทิ้งลิงก์ไว้นะครับกำหมัดแล้วซัดหน้าลุง <laughs> สวัสดีพี่อาร์มเซเมอร์และเกม Roblox ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีลุงตู่ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ